คุณบอสนะฮะผู้ใช้ Line ID ว่า boss.itdept ผมเป็นหัวหน้าแผนก IT มีลูกน้องเก่งแต่ใจร้อนบางคนชอบเถียงบางคนชอบบางคนเฉื่อย ผมพยายาม balance ทีมแล้วแต่บรรยากาศในห้องทำงานมันตึงๆเหมือนอยู่ในสนามรบแบบนี้แก้ด้วยฮวงจุ้ยได้ไหมครับโอเคคุณบอสนี่ก็เข้าไปจัดฮวงจุ้ยให้นะเข้าไปจัดอะไรให้แกแล้วนี่แกก็คงจะปรับโต๊ะอีกมั้งนะแก เรียนรู้แกเก่งรู้แกเรียนรู้ทุกศาสตร์แล้วแกก็ไปปรับอะไรแกตอนนี้เละเทะหมดแล้วก็ไม่ว่ากันนะก็ลองดู <laughs> โอเคคุณบอสคุณไม่ได้อยู่ในสนามรบหรอกนะแบบนี้นะ <laughs> แต่มันอยู่ในห้องที่ไฟกับน้ำสาดใส่กันทุกวันนะสิ่งที่คุณ แจ้งมานะครับในทางเบญจธาตุนะคนที่พูดไวทำเร็วใจร้อนคือคนธาตุไฟคนที่นิ่งเฉื่อยรอคำสั่งคือคนธาตุน้ำนะส่วนหัวหน้าอย่างคุณก็คือดินอยู่กลางระหว่างนะน้ำกับไฟนะครับปัญหาเกิดเพราะอะไรครับนะเคสนี้เนี่ยปัญหามันเกิดจากไฟกับน้ำไม่สมดุลนะครับถ้าไฟมากน้ำก็จะเดือดนะถ้าน้ำมากไฟก็จะดับนะหัวหน้าที่อยู่ตรงกลางครับจึงกลายเป็นหม้ออัดแรงดันจริงไม่จริงนะคุณเป็นโดยไม่รู้ตัวนะครับผมอยากให้คุณลองหันมา มองห้องทำงานในแง่พลังแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับนะห้องที่มีเครื่องเซิร์ฟเวอร์เยอะๆฮะไฟสีขาวแรงๆนะเสียงพัดลมดังๆอืดอย่างเงี้ยนะมันคือพลังไฟที่เยอะเกินไปถูกไหมไฟมากไปคนจะพูดเร็วหัวจะร้อนครับแล้วก็ความเห็นมันมักจะขัดแย้งชนกันนะครับ แต่ถ้าไฟน้อยเกินไปห้องมันจะมืดมันจะอับไม่มีลมนะพลังน้ำมันก็จะเกะกะนะครับมันจะเอื่อยๆเฉยๆชาๆนะครับนะฮวงจุ้ยองค์กรที่ดีนะฮวงจุ้ยองค์กรที่ดีเนี่ยต้องมีไฟที่อบอุ่นนะครับแล้วก็น้ำที่ไหลเบาๆนะ วิธีการจัดนะการจัดสมดุล4ข้อง่ายๆเลยครับนะตามรูปที่ส่งมานะครับนะอันแรกครับปรับแสงครับนะควบคุมไฟครับใช้ warm white นะครับนะหรือว่า cold white นะครับไฟอบอุ่นอบอุ่นนะจะช่วยให้สมองมันไม่ร้อนมากนะครับหรือว่าโคมไฟหินเกลือก็ได้นะคุณไปตั้งเงี้ยคุณไปตั้งให้มันมีจุด center หน่อยนะครับนะแล้วแต่ห้องคุณเลยนะครับว่าอยู่ห้องแบบไหนอะไรยังไงมันจะช่วยในเรื่องของทำให้คุณสบายตามากขึ้นอันที่สองนะครับคุณเติมต้นไม้ก็ลงไปผมจะใช้หลักแบบนี้ประมาณแบบนี้เอาง่ายๆคือวิทยาศาสตร์ครับต้นไม้มันจะทำให้เรารู้สึกมองแล้วมันสบายตาแสงสีเขียวสีเขียวนะมันซอฟต์มากขึ้นต้นไม้จะช่วยดึงดูดพลังไฟที่มันเป็นส่วนเกินครับนะมันทำให้อารมณ์ดีขึ้นเมื่อเราเห็นต้นไม้เห็นธรรมชาติแล้วก็ช่วยส่งต่อพลังน้ำให้ไฟทำงานได้ดีขึ้นนะครับมันเป็นตัวกลางระหว่างไฟกับน้ำไงไม้อะนะครับวางบริเวณกลางห้องหรือมุมที่มีเครื่องร้อนๆเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเซิร์ฟเวอร์อะไรพวกนี้นะครับคุณไปวางนะครับอันที่3ครับนะคุณอย่าปิดห้องให้มันแน่นตลอดเวลานะคุณจะต้องมีการเปิดออกไปบ้างนะครับมีการหมุนเวียนพลังงานหมุนเวียนลมเข้ามาบ้างอาจจะติดพัดลมดูดอากาศไป ก็ดีนะครับในห้องเพราะบางทีมันจะมีพวกมวลของสิ่งที่คุณมองไม่เห็นพวกกลิ่นเนี่ยกลิ่นของเครื่องเซิร์ฟเวอร์กลิ่นของคลื่น EMF เป็นคลื่นนะครับเวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์เปิดหน้าจอเปิดมือถือหรือเปิดอะไรเขาเรียกว่าคลื่น EMF เข้ามาแล้วยิ่งถ้ามันมีพัดลมมันมีการทำงานของไฟฟ้ามันก็จะมีกลิ่นออกมาบางๆซึ่งคุณไม่รู้ตัวเลยนะพวกนี้คุณต้องระวังนะครับคุณก็ต้องมีพวกเครื่องดูดอากาศไว้นะครับ มันจะช่วยให้พลังงานไหลเวียนตลอดเวลานะครับนะหรือว่ามีเครื่องฟอกอากาศอันที่4ครับนะใช้โทนสีในการเสริมครับเพื่อเพิ่มเสถียรภาพนะครับพวกสีเบจสีน้ำตาลสีเทาอ่อนๆนะบนผนังหรือเฟอร์นิเจอร์คุณลองไปปรับดูนะหรือพนักพิมพ์พนักงานเนี่ยคุณไปทำเป็นผ้านะเป็นผ้าครอบเบาะอะไรเงี้ยคุณลองไปปรับดูนะฮะตามแต่คุณเลยนะครับให้มันเข้าโทนที่ผมบอกนะครับเพราะว่าดินมันคือศูนย์กลางของความเข้าใจนะแล้วทำให้คุณเนี่ยเป็นผู้ประสานไฟกับน้ำได้ดีนะครับ นะก็หัวหน้าที่เข้าใจพลังงานเนี่ยไม่ต้องใช้เสียงดังไม่ต้องใช้อำนาจในการดูดลูกค้ามันเป็นจังหวะของความนิ่งความสงบในการจัดการทีมครับเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ มันไม่ต้องขยับเลยครับแต่ร่มเงาของมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ร่วมกันนะครับที่จะเต็ม